รู้หรือไม่ว่า ห้า อันดับห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั้นมีที่ไหนบ้าง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปค้นหากัน อันดับที่ ห้า Central World Central World เป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และตั้งอยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร โดยมีชื่อเดิมคือ World Trade Center แล้วมีการเปลี่ยนชื่อมาเป็น Central World พลาซ่า เพื่อขยายพื้นที่และปรับปรุงให้ศูนย์การค้ามีความโมเดิร์นมากขึ้น และเปลี่ยนชื่อเป็น Central World ซึ่ง Central World มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น ตารางเมตร มี หกร้อย ร้านค้า ทั้งในและต่างประเทศอยู่ในศูนย์การค้า พร้อมตึกออฟฟิศสูง สี่สิบห้า ชั้น รวมกับโรงแรมระดับ ห้า ดาวอย่างเซ็นทารา พร้อมให้ลูกค้าได้กิน ดื่ม เที่ยว ในศูนย์การค้าแห่งนี้แบบครบวงจร อันดับที่ สี่ CentralPlaza WestGate ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวสเกตเป็นหนึ่งในศูนย์การค้าและคอมเพล็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นย่านปริมณฑลของกรุงเทพฝั่งตะวันตก โดยห้างเวสเกตนั้นมีขนาดพื้นที่ทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร มีจำนวน หก ชั้น มีร้านค้ามากมายทั้งไทยและเทศ ห้าร้อย แบรนด์ และรวมไปถึงโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่หรูระดับพรีเมียม อีกทั้งยังมี อีเกียสโตร์ ห้างขายเฟอร์นิเจอร์จากประเทศสวีเดน ที่เป็น store ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเป็นลำดับที่ ห้า ของโลก ด้วยขนาดพื้นที่ ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร อันดับที่ สาม เอส เอ็ม City เทียนจิน เอส เอ็ม City เทียนจิน เป็นศูนย์การค้าจากประเทศฟิลิปปินส์ที่เปิดเป็นลำดับที่ เจ็ด ในประเทศจีน โดย เอส เอ็ม City เทียนจิน เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ตัวตึกเป็นแบบทรงกลมที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ ยิ่งถ้ามองจากวิวด้านบน ราวกับมองเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ เป็นฝีมือการดีไซน์จาก Arquitectonica บริษัทออกแบบชื่อดังจากประเทศสหรัฐอเมริกา อีกทั้งยังเป็นร้านค้าทั้งจีนและต่างประเทศมากมาย รวมไว้ให้ขาช็อปได้เสียเงินกันเต็มที่ อันดับที่ สอง Mall of Istanbul Mall of Istanbul ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์บิ๊กที่ใหญ่ที่สุดของตุรกี มีจุดเด่นที่อยู่ห่างจากสนามบินเพียงแค่ ห้า กิโลเท่านั้น โดย Mall of Istanbul มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด หกแสนห้าหมื่นหกพัน ตารางเมตร ประกอบไปด้วยร้านอาหาร สามร้อยห้าสิบ ร้าน ทั้งแบรนด์ดังและร้านอาหารที่คุ้นเคยกันดี มากไปกว่านั้นยังมีสวนสนุกสำหรับเด็ก โรงหนังขนาดใหญ่ที่มี สิบหก โรง และพื้นที่จัดการแสดงต่างๆ นี่ยังไม่นับโซนที่อยู่อาศัยและออฟฟิศสำหรับทำงาน ที่ทำให้ห้างแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ครบวงจรในที่เดียวเลยก็ว่าได้ อันดับที่หนึ่ง อิหร่านมอลล์ อิหร่านมอลล์กำลังจะเป็นศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพราะด้วยมีพื้นที่ขนาดทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น ตารางเมตร เท่ากับเมืองขนาดเล็กหนึ่งเมืองเลยก็ว่าได้ สร้างอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือเมืองหลวงของประเทศอิหร่าน ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศอิหร่าน โดยอิหร่านมอลล์ ซึ่งศูนย์การค้าแห่งนี้มีการเปิดไปแล้วสองเฟส เฟสแรกประกอบไปด้วยศูนย์อาหาร โรงภาพยนตร์ ศูนย์ความบันเทิงของครอบครัว สวนสนุก หอศิลป์ ยังรวมไปถึงโรงแรมห้าดาว ให้ทุกท่านได้ผ่อนคลาย ส่วนในเฟสที่สองนั้น คาดว่าจะเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คงต้องรอดูว่าจะใหญ่ขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับห้าอันดับห้างสรรพสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
หากดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe
LuxLIVE
เพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้